สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองวรรณการนะครับเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับ ก็ต้องยอมรับนะครับว่าสภาวะความผันผวนนะครับของเศรษฐกิจการเงินโลกในขณะนี้นะครับนะจากผลกระทบนะของโควิด สิบเก้า เนี่ยนะนำสู่สภาวะเศรษฐกิจโลกเนี่ยเข้าสู่เขตที่เรียกว่าถดถอยนะครับหรือเรียกว่า economic recession แล้วนะครับตามการคาดการณ์นะครับของนักวิเคราะห์ต่างชาตินะครับนะจำนวนมากทีเดียวนะเป็นผลมาจากตัว catalyst นะครับนะตัวเร่งใบยาโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับสิ่งที่ผมนะจะตั้งคำถามในคลิปนี้ก็คือว่าการสร้างหนี้สินและพิมพ์เงินแจกเนี่ยจะทำให้หลุดพ้นนะจากสภาวะเศรษฐกิจซบเซาครั้งใหญ่สุดทั่วโลกเนี่ยได้จริงหรือไม่นะครับนะ เราต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่าแนวคิดของธนาคารกลางนะครับโดยเฉพาะธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยนะที่เคยมีอดีตนะประธานเฟดนะครับนาย เบนเบนาเก้นะครับนะ ซึ่งเป็นอาจารย์นะครับนะสอนมหาลัยมาก่อนด้วยนะก็จะมีแนวคิดนะซึ่งเขาพูดไว้ตั้งแต่ปี สองพันสอง นะแล้วเขาก็นำมาใช้นะในปี สองพันแปด นะตอนที่เกิด Great Recession นะซึ่งเราจะมาว่ากันนะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งนะครับที่ชัดเจนว่าส่งสัญญาณว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยอาจจะเข้าสู่สภาวะถดถอยแล้วนะดูได้จากกราฟนี้นะเพราะว่าการตัดหันอัตราดอกเบี้ยฉุกเฉินลงของเฟดเนี่ยธนาคารกลางสหรัฐในเดือนมีนาคมสองครั้ง ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครั้งหนึ่งกับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครั้งหนึ่งนะจนกระทั่งขณะนี้ดอกเบี้ยเป็นศูนย์เนี่ยหรือ zero interest rate policy เนี่ยนะครับเป็นตัวบอกว่า มันคล้ายๆกับตอนต้นปี สองพันแปด นะครับนะเกิดเศรษฐกิจถดถอยแล้วหรือไม่ซึ่งธนาคารของสหรัฐนะครับ Bank of America เนี่ยก็บอกว่าพวกเราเนี่ยเป็นการประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่า เศรษฐกิจนะครับนะเข้าสู่การถดถอยนะครับร่วมกับส่วนที่เหลือของโลกแล้วนะมันก็จะเป็นการ ดิ่งลึกนะครับดิ่งลงลึกนะอันนี้เป็นการประกาศจาก Bank of America นะครับนะตามที่นักวิเคราะห์เขา คาดการณ์นะครับนะซึ่งก็ตรงกับสิ่งที่เฟดทำนะคล้ายๆกับช่วงเกิด Great Recession สองพันแปด ซึ่งงานนี้ก็จะมีการสูญเสียงานนะครับแล้วก็มีการ พวกความมั่งคั่งเนี่ยนะก็เสียหายไปนะครับความเชื่อมั่นเนี่ยก็รู้สึกว่าจะซบเซานะรู้สึกว่าไม่สดใสเลยนะครับ มาดูแนวคิดของอดีตนะประธานเฟดนะครับนะเขาพูดไว้ตั้งแต่ก่อนเขามาเป็นประธานของเฟดนะครับเขาพูดไว้ตั้งแต่ปี สองพันสอง นะฮะ ชื่อว่า deflation นะครับ making sure it doesn't happen here นะครับเงินฝืด สร้างความมั่นใจว่านะครับมันเนี่ยจะไม่เกิดขึ้นที่นี่นะครับนะเขาได้กล่าวนะตอนที่เขาเป็น ผู้ว่านะครับในกรรมการของ Federal Reserve เนี่ยนะครับนะเบน เอส เบอร์นาเก้นะครับ ก่อนชมรมนักเศรษฐศาสตร์นะครับระดับชาตินะกรุงวอชิงตันดีซี ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันสอง นะเขาได้พูดนะครับไว้ และต่อมาในปี สองพันหก เนี่ยเขาก็ได้เป็นประธานนะครับของ Federal Reserve นะครับหรือว่าเรียกย่อว่า Fed นั่นเองนะและในปี สองพันแปด เมื่อเกิด Great Recession เนี่ยเขาก็เอาแนวคิดของเขานะที่พูดไว้ในปี สองพันสอง มาใช้นะครับ เราก็ไปดูเนื้อหานะครับสาระกันนะที่สำคัญสำคัญนะนะซึ่งผมจะสรุปให้ฟังแล้วกันนะครับเพื่อ ความเข้าใจที่ง่ายนะครับ เขาพูดอย่างนี้นะครับว่า ผู้สังเกตการบางคนนะครับสรุปว่าธนาคารกลางเนี่ยหมดกระสุน เขาบอกว่าธนาคารกลางเนี่ยไม่ได้หมดกระสุน นะ ภายใต้นะระบบ การเงินกระดาษนะธนาคารกลางเนี่ย ควรจะสามารถสร้างนะเงินเฟ้อได้อยู่เสมอ ดอลลาร์สหรัฐนะครับมีมูลค่าเนี่ย เพียงแค่อยู่ในขอบเขตนะที่ว่าพวกมันถูกจำกัดอย่างเข้มงวดนะครับในอุปทาน แต่รัฐบาลสหรัฐนะครับ มีแท่นพิมพ์นะครับแท่นพิมพ์เงินนะครับ ที่อนุญาตให้พวกเขาเนี่ย นะผลิต นะครับสร้างดอลลาร์สหรัฐเนี่ยมากเท่าไหร่ก็ได้นะครับตามที่ มีความปรารถนา นะเขาบอกว่าด้วยการ เ, เพิ่มจำนวนปริมาณของดอลลาร์สหรัฐนะครับในการหมุนเวียน ในการหมุนเวียนนะครับรัฐบาลสหรัฐเนี่ยสามารถนะลดมูลค่าของดอลลาร์ลงได้ แล้วรัฐบาลที่มีความมุ่งมั่นเนี่ยนะครับสามารถสร้างเงินเฟ้อนะครับได้อยู่เสมอนะครับ นะครับแล้วเขาบอกว่าการ ปรับเทียบนะครับ ผลกระทบนะทางเศรษฐกิจ อาจจะมีความยุ่งยาก เมื่อขาดประสบการณ์นะครับของพวกเรานะครับแต่อย่างไรก็ตามนะแท่นพิมพ์เนี่ยต้องยืนกรานนะตัวมันเองนะ อัตราที่ต่ำลงนะครับควรทำให้สิ้นสุดเงินเฟ้อนะ การตัดหั่นภาษีอย่างกว้างขวางนะครับ อำนวยความสะดวกนะโดยการซื้อในตลาดเปิดนะอาจจะเป็นตัวกระตุ้นนะที่มีประสิทธิผลต่อราคา กระทรวงการคลังนะจะซื้อสินทรัพย์เอกชน นะครับ เพราะในนี้เป็นสิ่งนะที่เขาพูดไว้นะครับมาเล่าให้ฟังนะ ก็สรุปว่านายเบนเบอร์นันเก้นะครับเขาแนะนำว่าธนาคารกลางเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะก็คือขยายการซื้อสินทรัพย์นะครับถืออัตราดอกเบี้ยที่ศูนย์นะครับพิมพ์เงินกระดาษเพิ่มมากขึ้นนะขยายเมนูหรือรายการของสินทรัพย์นะยกตัวอย่างเช่น เอ็ม บี เอส นะครับเรียก Mortgage Backed Security นะครับ แล้วก็ตัดหั่นภาษีนะและการคืนภาษีนะนี่เป็น นโยบายการคลังนะ ซื้อสินทรัพย์ที่แท้จริงและสินทรัพย์ทางการเงินนะครับซื้อสินทรัพย์เอกชนนะครับถ้าทำแบบนี้ได้ก็จะจบสภาวะเงินฝืดนะ แล้วเมื่อนายเบนเบอร์นันเก้นะครับได้ขึ้นมาเป็น ประธานของเฟดนะในช่วงปี สองพันหก นะครับต่อมาอีก แปด ปีเนี่ยเขาก็ได้ทำนโยบายนะครับที่เขาพูดถึงนะในหัวข้อนี้นะโดยมีการขยายการซื้อสินทรัพย์เกิดขึ้นนะครับมีการลดอัตราดอกเบี้ยเป็นศูนย์ที่เราเรียกว่า Zero Interest Rate Policy หรือ เซิร์ฟ นะครับ มีการพิมพ์เงินกระดาษเข้ามานะครับมากมายนะครับมีการขยายเมนูหรือรายการของสินทรัพย์นะครับนะ Mortgage Backed Security นะครับ แล้วเขาก็มีการซื้อสินทรัพย์ที่แท้จริงนะครับนะในพวกอสังหาริมทรัพย์นะแล้วก็ซื้อสินทรัพย์ทางการเงินนะเช่นพวกหุ้นพันธบัตรนะมีการซื้อสินทรัพย์เอกชนนะอย่างเช่นการเข้าไปโอบอุ้ม bail out จี เอ็ม นะ หรือว่า too big to fail อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับนะเขาก็สามารถทำให้จบสภาวะเงินฝืดนะในช่วง Great Recession ได้นะเพราะว่าผลงานของเขาเนี่ยก็จะเห็นว่า ช่วง Great Recession สองพันแปด เนี่ยก็ดูเหมือนทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยฟื้นคืนมานะจากผลงานของ คิว อี นะที่ระดมเข้ามาไม่ว่าจะเป็น คิว อี หนึ่ง คิว อี สอง คิว อี สาม ในสหรัฐนะครับรวมถึง คิว อี ที่พิมพ์มาจากธนาคาร ของอังกฤษนะครับธนาคารยุโรปนะครับ อี ซี บี นะครับแล้วก็ธนาคารกลางของญี่ปุ่นนะ บี โอ เจ นะครับก็ระดมอัดฉีดนะครับนะไอตัวเม็ดเงินเข้ามานะท่ามกลางภายใต้นโยบาย Zero Interest Rate Policy นะ มันสิ่งนี้นะครับนะที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยนะเพื่อให้มองเห็นว่า ในปี สองพันแปด นะครับตอนเกิด Great Recession เนี่ยนะครับเขาได้ทำอะไรนะนายเบนเบอร์นันเก้เนี่ยได้พูดนะในตั้งแต่ปี สองพันสอง แล้วเขามาทำนะในปี สองพันแปด นะครับจนทำให้วิกฤตการในปี สองพันแปด เนี่ยผ่อนคลายนะครับ เรื่องของ จี ดี พี ก็มีการเติบโตขึ้นนะครับนะพ้นจากสภาวะเงินฝืดจริงนะดูจากกราฟนี้นะ แต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือมันพ้นก็จริงนะแต่ว่าทิศทางของมันเนี่ยมันไม่สามารถกลับมาเติบโตได้เหมือนเดิมเป็นปกตินะพอสังเกตการเติบโตของ จี ดี พี ตามเส้นสีน้ำเงินเนี่ยถ้าเราดูเทรนด์หรือแนวโน้มเนี่ย ปรากฏว่ามันลดต่ำลงนะครับนะเรื่อยๆนะครับมันบ่งบอกถึง ความที่ไม่ค่อยมีเสถียรภาพนะหรือจะบอกว่า มันเหมือนว่ามันไม่ได้ดีเท่าเดิมอะนะมันเหมือนกับว่ามันลดเกรดนะหรือลดระดับมันลงนะเรื่อยๆทุกครั้งที่เกิดสภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะเกิดสภาวะเงินฝืดอย่างเงี้ยนะครับนะแล้วพอมันแก้กลับมาทุกครั้งนะด้วยระบบ เศรษฐกิจการเงินในปัจจุบันนะครับก็ทำให้ จี ดี พี ลดต่ำลงอีกส่วนหนึ่งหมายความว่าหนี้สินนะที่สร้างมากขึ้นมากขึ้นนะเรื่อยๆนะครับมาในตลอดระยะเวลาทศวรรษหลายทศวรรษนะครับนะ จะมองเห็นว่ามันทำให้การเติบโตของ จี ดี พี เนี่ยนะมันไม่ได้ดีนะเท่าเดิมนั่นเองนะฮะ ดังนั้นนะสิ่งที่นายเบอร์นาเก้แนะนำนะครับนะมาถึงวิกฤตในรอบนี้นะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนะขยาย นะครับซื้อสินทรัพย์นะครับหรือว่าถืออัตราดอกเบี้ยที่เป็นศูนย์นะครับนะพิมพ์เงินกระดาษเข้ามานะขยายเมนูของสินทรัพย์นะตัดหั่นภาษีและการคืนภาษีนะซื้อสินทรัพย์ที่แท้จริงและสินทรัพย์ทางการเงินนะครับซื้อสินทรัพย์เอกชนแล้วก็สามารถจบนะที่ภาวะเงินฝืดได้นะซึ่งขณะนี้นะครับเฟดเนี่ยภายใต้การนำนะของนายเจอโรม พาวเวลเนี่ยได้ทำ นโยบาย Zero Interest Policy แล้วก็เริ่มที่จะพิมพ์ คิว อี ได้ยินว่าพิมพ์เข้ามาเยอะเลยนะครับเพราะว่าวิกฤตคราวนี้เนี่ยมันแตกต่างนะจากครั้งที่แล้วในปี สองพันแปด นะครับเพราะว่าครั้งนี้ชนชั้นกลางและล่างนะครับไม่สามารถไปทำงานได้นะมันกิจกรรมมันถูก ชะงักไปหมดเลยนะครับเพราะนั้นค่าจ้างรายวันนะเงินเดือนอย่างเงี้ยค้าขายการให้บริการเงี้ยทำอะไรไม่ได้เลยรัฐบาลเนี่ยจึงต้องพิมพ์เงินออกมามากมายมหาศาลเลยนะครับเรียกว่า คิว อี ไม่อั้นก็ได้นะต้องขึ้นไปบนเฮลิคอปเตอร์แล้วก็โปรยเงินลงมานะครับเรียกว่า helicopter money นะครับเงินที่โปรยมาจากเฮลิคอปเตอร์นะให้ประชาชนชั้นกลางและล่างนะที่เดือดร้อน จากสภาวะเงินฝืดนะในขณะนี้นะครับซึ่งเกิดขึ้นในสหรัฐนะครับนะ แต่ว่าต้องพิมพ์มากเท่าไหร่นะนี่เป็นคำถามตัวใหญ่นะครับซึ่งทางนักวิเคราะห์ของต่างชาตินะก็มองเหมือนกันนะว่า มีโอกาสที่จะพิมพ์ออกมานะครับมากมายเลยนะฮะ แล้วก็เท่าที่ฟังมาจากรัฐมนตรีคลังนะของสหรัฐนะครับนะก็จะมีแนวคิดนะคล้ายๆกับ ประธานของเฟดนะหรือว่านายอดีตประธานเฟดอย่างนายเบอร์นาเก้นะครับที่บอกว่าสหรัฐที่มีแท่นพิมพ์นะจะพิมพ์ออกมาเท่าไหร่ก็ได้นะครับนะคราวนี้เรามาดูนะครับว่าแนวคิดของเฟดเนี่ยนะในการแก้ปัญหาเงินฝืดเนี่ยนะครับเขาเขามองเห็นอะไรนะเขาบอกว่าอย่างเงี้ยครับเขาบอกว่าสภาวะเงินฝืดเนี่ยของขนาดที่เพียงพอเนี่ยอาจจะส่งผลในการลดต่ำลงของอัตราดอกเบี้ยไปที่ศูนย์หรือใกล้เคียงมากกับศูนย์นะเมื่ออัตราดอกเบี้ยนั้นอยู่ที่ศูนย์ไม่มีการปรับเปลี่ยนลดต่ำลงต่อไป ในอัตรานั้นสามารถเกิดปรากฏ เนื่องจากว่าผู้ที่ให้กู้ยืมโดยทั่วไปเนี่ยจะไม่ยอมรับอัตราดอกเบี้ยที่เป็นลบเมื่อมันเป็นไปได้นะแทนที่ในการถือเงินสดนั่นเองนะ เขาบอกว่าที่จุดนี้นะครับอัตราดอกเบี้ยเนี่ยถูกกล่าวว่าแตะถึงขอบเขตของศูนย์นะครับ เมื่ออัตราดอกเบี้ยในระยะสั้นแตะที่ศูนย์ ธนาคารกลางเนี่ยไม่สามารถต่อไปที่จะผ่อนคลายนโยบาย โดยการทำให้ลดต่ำลงของเป้าหมายอัตราดอกเบี้ยตามปกติของพวกเขานะ เขาบอกว่ามันเป็นความจริงที่ว่านะครับเมื่ออัตรานโยบายได้ถูกขับเคลื่อนต่ำลงไปที่ศูนย์ ธนาคารกลางเนี่ยไม่สามารถต่อไปที่จะใช้เครื่องมือแบบเดิมของพวกเขานะครับทำการกระตุ้นอุปสงค์ที่รวมเป็นกลุ่มก้อน และดังนั้นนะครับจะดำเนินการอยู่ในเขตแดนนะครับที่มีความคุ้นเคยที่น้อยลงนะครับนะคำพูดอันนี้ก็มีความหมายว่าในมุมมองของ อดีตนะครับประธานเฟดเนี่ยเขามองว่าดอกเบี้ยไม่ควรเป็นลบนะไม่ควรจะเป็น negative interest rate policy นะเพราะว่ามัน มันไม่ work นะในมุมมองของเขา แต่ว่าปรากฏว่าเกิดวิกฤต Great Recession สองพันแปด ในแถบยุโรปนะครับไม่ว่าจะเป็นสวิตเซอร์แลนด์เยอรมนีนะครับหรือในญี่ปุ่นนะครับสวีเดนเนเธอร์แลนด์ฝรั่งเศสสเปนอิตาลีเนี่ยก็มีพันธบัตรนะครับที่ให้ยิวหรือผลตอบแทนเป็นลบ หรือพูดง่ายๆว่ามีนโยบายดอกเบี้ยติดลบนั่นเองหรือ negative interest rate policy นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นคราวนี้วิกฤตคราวนี้นะซึ่งแตกต่างนะครับจาก วิกฤตในปี สองพันแปด นะครับก็คือว่าเงินฝืดนะจากคราวนี้เกิดจากโคโรนาไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับซึ่งเราไม่ทราบว่าจะนานเท่าไหร่นะครับมันมองเห็นภาพไม่ชัดเจนนะครับไม่เหมือนกับวิกฤตเศรษฐกิจการเงินโดยทั่วไปนะครับและหนี้สินโลกขณะนี้ดูเหมือนจะอิ่มตัวนะครับ มีขนาดประมาณ สองถึงสาม เท่านะครับของ จี ดี พี โลกนะครับแล้วก็การซบเซาไปทั่วโลกเนี่ยเป็น global Great Depression นะครับไม่ได้เกิดเฉพาะ จุดเหมือนในสหรัฐเพราะนั้นนักวิเคราะห์คาดการณ์ก็ว่านะครับนะ นโยบายนะที่จะตอบสนองนะต่อสิ่งเหล่านี้นะมันไม่ควรจะมี ขีดจำกัดด้านบนนะหรือพูดง่ายว่าการพิมพ์เงินออกมาเนี่ยนะครับนะปริมาณเนี่ย ไม่อั้นนะครับ <laughs> พูดภาษาง่ายๆคือพิมพ์ออกมาไม่อั้นนะครับอุ้มเศรษฐกิจนะไม่อั้นนะครับแต่คำถามก็คือพิมพ์ออกมามากได้เท่าไหร่ไม่อั้นเนี่ยนะมันทำได้จริงหรือเปล่านะครับแล้วก็นโยบายดอกเบี้ยที่ติดลบเนี่ยที่นายเบน เบอร์นันเก้เนี่ยอดีตประธานเฟดเนี่ยมองว่าไม่ work เนี่ย มันจะถูกนำมาใช้หรือเปล่านะครับประธานาธิบดีของสหรัฐนายโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยผลักดันให้มีการทำ negative interest rate policy แล้วประธานเฟดคนปัจจุบันจะทำหรือเปล่าน่าสนใจนะครับนะซึ่งก็ตอบไม่ได้นะครับเพราะเงื่อนไขมันแตกต่างกันการทดลองเนี่ยเรียกว่าการทดลองนะครับเพราะไม่เคยเจอมาก่อนจะเป็นไปหรือเปล่านะฮะใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถสมัครติดตามนะฟังดีๆใช้สติปัญญาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ